สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะมาแนะนำเส้นทางเข้าออกวัดพระเจ้าหลวงกันนะคะ โดยเส้นทางเข้าออกวัดนั้นมีสองเส้นทางด้วยกันค่ะ เส้นทางแรกหากมาจากเชียงใหม่มุ่งหน้าสู่เชียงราย จุดสังเกตแรกที่เห็นคือปั๊มปตทนะคะ ให้ขับตรงมาเรื่อยๆ เมื่อเห็นป้ายตลาดเฮียชาญแม่ขจานให้เลี้ยวซ้ายเลยนะคะ และขับตรงมาเรื่อยๆค่ะ จะเจอโรงเรียนแม่เจดีนะคะ ติดกับวัดสันมนะ จากนั้นให้ขับตรงมาเรื่อยๆอีกค่ะ จะพบป้ายบ้านป่าแงะหมู่ที่ห้า ให้เลี้ยวซ้ายเลยนะคะ จะเจอทางเข้าวัดพอดีค่ะ เส้นทางที่สอง หากมาจากเชียงรายมุ่งหน้าสู่เชียงใหม่ เส้นทางเข้าวัดนั้นจะเลยสามแยกแม่ขจานมานิดเดียวนะคะ เมื่อขับตรงมาเรื่อยๆ ให้สังเกตทางขวามือนะคะ จะเจอร้านข้าวซอยยายบัวเขียว เลี้ยวขวาเข้ามาได้เลยค่ะ แล้วขับตรงมาเรื่อยๆอีกเช่นกันค่ะ จากนั้นจะเจอป้ายบ้านป่าแงะหมู่ที่ห้า ในซอยนี้จะมีป้ายวัดบอกเป็นระยะระยะนะคะ ท้ายสุดนี้แอดมินขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านด้วยนะคะ